To be there on a parade as well. And I'm so grateful to be the host country this year and so grateful for MGI that has hosted us such an amazing event. And I'm sure that preliminary costume, national costume competition and the final night is gonna be much more. So you guys make sure to buy your tickets before it's sold out. Okay? อยากให้ทุกคนนะคะไปซื้อตั๋วกันเพราะว่าตั๋วใกล้จะหมดแล้ว แล้วตอนนี้เรามีลดอยู่ เมื่อวานลด 50% ไม่รู้ว่าทุกคนซื้อกันทันไหมนะ แต่ว่าวันนี้เท่าที่เห็นมาวับๆลด 30% หลังจากนี้ถ้าใครซื้อไม่ทันวีนาคิดว่าน่าจะไม่มีลดให้แล้วนะคะ ซื้อกันทั้ง 3 รอบได้เลยนะ National Costume Prelim แล้วก็ Final นะคะ Final เนี่ยคิดว่าเหลือน้อยมากๆแล้ว ซื้อแล้วว่าเจอวีวีนะ ขอบคุณนะคะ ตั๋วในตะกร้าวีนาเหรอ ชุดราตรีตัดกี่ชุดครับ บอกไม่ได้จริงๆ มีเซตพิเศษด้วยค่ะ อ๋อ ตั๋วในตะกร้าวีนาเหรอ อ่ะแป๊บนึงแป๊บนึงนะ ในตะกร้า มีไหมตะกร้าที่เท่าไหร่อะคะ ปักตะกร้าบัตร อ๋อ โอเค วีนายังไม่ได้ปัก แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยววีนาปักให้ทุกคนจะได้กดซื้อ